สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ก็คือจงแปลงระบบพิกัดฉากนะคะ ให้เป็นระบบพิกัดทรงกระบอก ซึ่งจะประกอบด้วย สอง ตัวอย่างย่อยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนั่นก็คือว่าเราแปลงจุดนะคะ x y z ในระบบพิกัดฉากเนี่ยนะคะ เป็นจุด r theta z นะคะ ในระบบพิกัดทรงกระบอกนะคะ นั่นก็คือว่าจุดที่เขากำหนดเนี่ยนะคะ เราจะได้ค่า x นะคะ เป็น square root สาม y เป็นหนึ่ง แล้ว z นะคะ เท่ากับลบหนึ่ง เราแทนค่าจากความสัมพันธ์นะคะ r เรารู้ว่า r เนี่ยนะคะ เท่ากับรากที่สองของ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ square root สามยกกำลังสองบวกกับหนึ่งยกกำลังสองนะคะ แล้วถอดรากที่สองก็จะเป็นรากที่สองของสี่ซึ่งก็จะได้เป็นสองเพราะฉะนั้นค่า r นะคะจะเป็นสองและค่าเซตานะคะ เราทราบว่า tan เซตาเนี่ยนะคะเท่ากับ y ส่วน x นะคะ แล้ว y นะคะ ข้อนี้กำหนดเป็นหนึ่ง x กำหนดเป็นรูทสามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หาว่ามุมเซตาอะไรนะคะ ที่ทำให้ค่าเมื่อเราเทค่าแทนเซตาเราได้หนึ่งส่วนรูทสามนะคะ ได้ว่าเซตานะคะเท่ากับพายส่วนหกหรือว่าเป็นสามสิบองศานั่นเอง ค่า z ค่า z ในระบบพิกัดทรงกระบอกนะคะ กับระบบพิกัดฉากเนี่ยก็คือตัวเดียวกันเป็นลบหนึ่งซึ่งโจทย์ก็ได้กำหนดมาแล้ว เราก็ไม่ต้องหาเพิ่ม จุดในพิกัดฉาก square root สาม หนึ่งลบหนึ่งพิกัดทรงกระบอกนะคะ ก็จะคือจุด r theta z สอง เซตาคือพายส่วนหกและ z เป็นลบหนึ่งค่ะ